โอ้ยไอ้แกงน้ำไม่อาบมึงก็
ไอติมเจ้านั้นเคยกินไหม
มันซื้อให้ไปลุงเต็มจอกนะ
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
โอ้ย
ฮะ
ไม่เคยอร่อยมาก ป้าตีดูดิเขาขายดีมากดูดิ
ตะกี้ก็ พาบิดรถไปซื้อมาแล้ว
ป้าตีดูอันนี้ก่อนดูนี้ก่อนขายดีกว่าอีกอ่ะ
ถ้วยนึงแม่งยังมาซื้ออีก วู้ รู้ได้แสดงค่ายดี
เอาดูดิไม่เหลือละ
เหลือไงมันเปื่อย
ดูดิมาดู
กับมันเปื่อยออกเบิด
ก็มาดู
มัน <laughs> โอ้ดูครับโอ้กินไปแล้วเจ้านึงมากิ
เอาดูอีก
นเจ้าเก่าครับขาดไม่ได้ครับเจ้าเก่า
มาแล้วจ้ะ เอาดูเนี่ย
อะไร
พอตีออกมาเอาดู
เอาหมดเลยแพ้ก็
ให้เอาดูดิ
ไหน หมดเกลี้ยงเลย เอ้าหมดแท้โอ้ขายดีป่ะสงสัยแม่งโคตรร้อนเลยวันเนี้ย
ตอนนั้นน่ะตกโชก
เมื่อวาน
เนี่ย
วันนี้ไม่ตกอะวันเนี้ย
ลุงเขาเนี่ย
อะไร
มีวิทยุไว้ทำตอนง่วงนอน โอ้โหหายได้ไงอ่ะมดขึ้นนมมะเนี่ย
เอา มด ขึ้นเอากับมันของเหเนาะ ของแท้นั่นแหละมันหวานอ่ะ
ขึ้นได้ยังไงล่ะหมดนี่หือ
ของแท้แท้วะ
เอา
พุทธาฉีดแล้วอ่ะหือ
โอ้ เพิ่งมานะครับกี่โมงแล้ววะจะ4 โมงแล้วเพิ่งมาโอ้ดูครับโอ้เครื่องถังเลย เกลี้ยงเลย
สวัสดีครับกูของจริงมึงของแท้
โอ้โห <laughs> ว่าแล้วมันร้อนว่ะ เอาอย่าไปซันเอาเฮ้ยมา
สั่นเขา
ซื้อ
สั่นเขา
ซันไหนเฮ้ยมาซื้อมันเบิดแล้ววะ
สั่นเขา
ทำไม
มันเบิดแล้ววะอุ้ย
ไม่มีใครไปซื้อเนี่ย โยก
ไปสั่นทำไม
อีเด็ก20 บาทได้แค่นี้
<laughs> เอามัน
ก็ นี่มันใหญ่นะนี่
โว้ย
แก้วมันใหญ่ก็ได้แค่นี้เอง
แ
25 บาทอ่ะ
กขอให้หมดแล้ว
25 บาทได้เท่าไหร่25 บาทได้เท่าไหร่
มันเบิดแล้วมึงอีใส่ยังเกาะ
เพิ่มมาอีกไหม เพิ่มมาอีกไหมเงินอ่ะ
เอามาก่อนแล้วจ่าย
น่ะใส่ขี้จิตเจียม
นมมา
โอ้ย
นมมันเป็นมดนะ
ไอติมจนเบิดแล้ว แกข้อให้จุดเบิดหั่งแล้วนะมึงลงไป โอ้ หมดเกลี้ยงแล้ว
ปิดฝาปิดฝา
มึงจะลงไปเหลี่ยหั่งบ่
ปิดฝา
ลงไป
<laughs> ไอ้หลอมแหลมเว้ย
ไอ้หาสันดาน
ดู โอ้พูดไม่ดีพูดไม่ดีพูดไม่ดีจะโดนนะ
ปากไม่ดีแล้วไอ้โคมอ่ะ
ปากไม่ดีมานี่ ไอ้โรนัลโดใหญ่
เอามาเลยฮะ
ดู เอาดูมันดูมันเอา
ถ้ามึงกดติดตามมึงโง่นะ
ห้าวจังเลยเฮ้ยเหี้ยมันจีตาย ดูมันครับโอ้โหห้าวจังเลยไอ้โรนัลโด
อะไรฮะ
ไอ้หมทรงจก
อะไรฮะ
ไอ้หมทรงจก
อีลูกไม่กดติดตามอีลูกหน้าหมา
โอ้ย เอ้า ว่าเขาบ่มี เว้ามันดีๆ เด้ เว้าบ่ดี เขาอี
ไอ้หน้าหมา
เขาอีบ่กดนั่นว่า
ถ้ามึงไม่กดมึงตายแน่
<laughs> ดูมันครับ โอ้ นอนกินนะครับ ไอ้ ดูทรงผมจกนี่ <laughs> ทรงผมจก <laughs> คนนะ
ถ้ามึงกดติดตามมึงโง่นะ
ครูยังตัดให้มึงบ่ ภูมิ ครูยังตัดให้เกาะ เออ
ใครไม่กดติดตามมึงโง่นะ
โอ้ย พูดไปแล้ว ไม่ต้องพูดอีก <laughs> พูดขี้เก่าแล้วมีอะไร <laughs> โอ้ ไปกินมาแล้วยังมาซื้อคันนี้อีก ตะกี้หาบิดไปแล้วยังมาซื้ออีกเนาะ มึงก็ได้
คันนี้มันอร่อยเหรอ
อร่อยตายซะได้ มึงบ่กินข้าวอะ คนหน้าบ่กินข้าว ปาดฝรั่ง
เอ้า เฮ้ย คุณอร่อยหน้าเลย
โอ้ ไปแล้วครับ พื้นที่เต็ม พื้นที่เต็ม ไอ้หลอมแหลม
แล้วก็เป็นชาแนล
<laughs> มันก็เป็นสแนล